โปรดให้กำลังใจช่อง LT Vision ของเรานะครับ ด้วยการกดตะกร้าสินค้า Shopee นะครับ แล้วก็เลือกดูสินค้าที่ท่านชื่นชอบ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับ แล้วก็ทีมงานของเรานะ ในการนำเสนอข่าวที่ดีๆมาสู่ท่านครับ วันนี้นะเสียงที่ท่านได้รับฟังนะ ชัดเจนนะครับ เพราะไมค์ตัวนี้นะ ไมค์ตัวนี้ครับเป็นไมโครโฟนไร้สาย สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ จี Wireless Microphone รุ่น เจ สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มีรุ่น เจ สิบสอง นะครับ เจ สิบเอ็ด เจ สิบสอง ต่างกันยังไงนะครับ เจ สิบเอ็ด นะ ก็จะมีไมค์เดียวนะ ส่วน เจ สิบสอง ก็จะมี สอง ไมค์แบบนี้นะ ใช้ได้เลยทั้ง iOS และ Android นะครับ วิธีกดนะ ตัวนี้จะตัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะฮะ ตัดเสียงรบกวนได้นะ สามารถตัดเสียงรบกวนได้นะ หนึ่ง ระดับ สอง ระดับ สาม ระดับนะครับ แล้วก็ทำเสียง Echo ได้ด้วยลองฟังดูนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล Echo ไหมนะ Echo เลยนะครับ นะ แล้วก็ใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็แท็บนะครับ รวมถึงเอ่อเหมาะสำหรับในการไลฟ์สดนะ แล้วก็เรียนออนไลน์ต่างๆ สนใจติดต่อเลยนะครับ
ที่ด่านพรมแดนนากระเซง บ้านนากระเซง ตำบลอาฮี อำเภอท่าลี่ จังหวัดเลย มีการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีสะพานมิตรภาพไทยลาวน้ำเหือง โดยมีนายพศินนาไซโชค นายอำเภอท่าลี่ และท่านคำปุ่น นวลสบับ เจ้าเมืองแก่นท้าว เป็นประธานร่วมกันเปิดงาน มีหัวหน้าศูนย์ราชการพร้อมด้วยประชาชนในเขตอำเภอท่าลี่ และเมืองแก่นท้าว สปป.ลาว ร่วมงานอย่างคับคั่ง ท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นการจัดงานครั้งนี้มีการทำบุญตักบาตรสองแผ่นดิน กลางสะพานแม่น้ำเหือง โดยมีพระภิกษุสงฆ์จากทั้งฝั่งไทยและลาวรวมกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ รูปมาบิณฑบาต นอกจากนี้ครับมีการแสดงบนเวทีศิลปวัฒนธรรมของทั้งสองฝั่ง และมีการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน พร้อมด้วยอาหารพื้นถิ่นของอำเภอท่าลี่และเมืองแก่นท้าวด้วย ท่ามกลางบรรยากาศที่ชื่นมื่นของสัมพันธ์ทั้งไทยและก็ลาวครับนายพศินนายอำเภอท่าลี่กล่าวครับว่าสะพานมิตรภาพน้ำเหืองก่อสร้างเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เปิดใช้เมื่อ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับชาวไทยและลาว นักธุรกิจ ตลอดจนนักท่องเที่ยวได้เดินทางสัญจร ติดต่อการค้า การลงทุน เพื่อความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและเสริมสร้างการพัฒนาเศรษฐกิจ ความกินดีอยู่ดีของประชาชนของทั้งสองประเทศ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Daily News Online
อ่าช่วยสนับสนุนรายการของเรานิดหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการเข้าไปกดลิงก์ตะกร้าสินค้านะครับ